แป๊บหนึ่งเจ้าค่ะ
ไม่ไปดูกระแตตรงเซ็นทรัลใช่ฮะ
เจ้าค่ะ
มันกระโดดไปกระโดดมานะฮะมันเห็นแฮมเบอร์เกอร์มันก็กูก็ไม่แดก นะมันกระโดดอยู่กับต้นไอ้นั่นไม่มีอะไรกินเพราะที่สุดมันกัดเปลือกต้นไม้โยนฟางหัวคน
<laughs> อืม
ไอ้เปลือกอะไรฮะเปลือกประดู่ใช่ไหมไปดูเสีย มันไม่มีอะไรกินได้อะมันก็วิ่งตามสายไฟกินไม่ได้เลยไปเจอโออิชิซูชิไม่ใช่อาหารกูเลยแต่ปลูกกันจังเลยต้นสนไม่มีอะไรกินได้แม้แต่ต้นเดียวนี่คือความผิดพลาดในระบบนิเวศ
อืม อืม ประกาศนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนต่อไปนะคะ วิธีหาเสียงคือปลูกต้นที่รับประทานได้นะคะและแก้กฎหมายให้กินของหลวงกันได้อย่างสาธารณะค่ะ <laughs> นะคะเป็นสองข้อที่ท่านเจ้าคุณเสนอไว้ตรงนี้ก็ขอกราบนิมนต์สรุปท่านละ1 นาทีค่ะปิดท้ายสักนิดสิคะทำอย่างไรค่ะ
เราปีเสือเนี่ยเสือไม่เคยเสริมเขี้ยวเล็บ ไม่เคยเติมเพิ่มเขี้ยวเล็บ แต่มนุษย์เราเนี่ยชอบเพิ่มเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพ เราดูที่แต่ละประเทศแข่งกันว่าใครจะมีเขี้ยวเล็บที่สูงส่งประสิทธิภาพ ดีกว่ากัน เห็นก็อภิปรายงบประมาณเนี่ย ซัดเขี้ยวเล็บ แล้วก็ ขบเคี้ยวกันจนเขี้ยวหัก เห็น สับ3 วันนี้ เขี้ยวเล็บของกองทัพ เจ็บปวดพอสมควร และหลายประเทศก็ มัวแต่ส่งเสริมเขี้ยวเล็บ ซึ่งเขี้ยวเล็บเนี่ยนอกจากจะไม่เป็นกันชนเป็นตัวช่วย น่าจะเป็นตัวเร่งให้เกิด โลกวินาศ มากขึ้น ถ้าเราได้ช่วยกันส่งเสริมศีลธรรมคุณงามความดีกิจกรรมอย่างเงี้ยเสียดายดูไหมเนี่ยกิจกรรมเนี้ยมีคนติดเดีย ทีหลังไปจัดวัดสวนแก้วนะหลวงพ่อคนมากกว่านี้ ถ้ากิจกรรมเหล่านี้ ลองจัดแล้ว คนรับรู้กันเยอะๆแต่โชคดีที่ว่าจะเอาซีดีชุดนี้ ไปแพร่ต่อไป ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เสือไม่เสริมเขี้ยวเล็บ มนุษย์ต่างคนต่างเสริมอาวุธเข้ากองทัพ แล้วก็ห้ำหั่นกัน ยิ่งขึ้น มันก็ทำให้โลก ไกลต่อสันติภาพมากขึ้น ก็หวังว่าพวกเราคงจะส่งเสริม ศีลธรรมกิจกรรม ที่ทำให้คนกับสัตว์อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกต่อไป
เจ้าค่ะ งดส่งเสริมเขี้ยวเล็บแต่ส่งเสริมสันติภาพด้วยการให้ทุกคนได้งอกงามกันและกันนะคะคราวนี้มาทางอาจารย์บรรจงค่ะ
ครับถ้าท่านอยากจะได้ความสงบนะครับไม่ยากเลย เริ่มที่ตัวท่านโดยการเข้าหาธรรมะ เพราะว่าธรรมะนั้นเป็นหนทางที่นำไปสู่ความสงบ เมื่อท่านปฏิบัติธรรมแล้วท่านได้ความสงบนะครับท่านก็แผ่ความสงบให้แก่คนอื่น โดยการที่อดทนเข้าใจและก็ให้อภัย สามอย่างนี้เท่านั้นนะครับก็จะทำให้ท่านมีความสุขแล้วก็แสงสว่างจากธรรมะที่อยู่ในหัวใจของท่านเนี่ยก็จะแผ่ไปถึงหัวใจของคนอื่นแล้วก็ทำให้หัวใจคนอื่นเนี่ยสว่างนะครับเป็นดวงไฟแห่งธรรมะกระจายกันต่อไปทำให้สังคมสว่างไสวด้วยธรรมะครับ
ขอบพระคุณอาจารย์บรรจงค่ะหลวงแม่ค่ะ
สั้นๆนะคะย้อนกลับมาหัวข้อที่เจ้าภาพ ตั้งชื่อเรื่องการพูดกันวันนี้ก็คือปีกขาน ได้พูดไปแล้วว่าเสือเนี่ยมีลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งก็คือว่าจะฆ่าเมื่อตอบหิวนะคะถึงจะฆ่าแล้วไม่มีการฆ่าแล้วก็กักตุนอาหารอยากจะให้เราเนี่ยได้ดูนิสัยของเสือเพราะว่าปัญหาของเราที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าเราสะสมเพื่อวันหน้าสะสมเพื่อลูกหลานปัญหาแรกเลยในพระสูตรที่พูดถึงปัญหาของมนุษยชาติหลายคนจะจำได้ว่าตอนแรกเนี่ยมันมีข้าวชนิดหนึ่งเหมือนกับข้าวสาลีนะคะที่ต่างคนต่างออกไปเก็บแล้วก็พอกินพอใช้ในมื้อหนึ่งแต่เกิดมีคนหัวใสคนหนึ่ง ออกไปเก็บ 7-8 ส่วนสำหรับตัวเองหลายๆมื้อและสำหรับพรุ่งนี้อาหารเริ่มไม่พอกินเพราะว่าอาหารที่มีอยู่นั้นสำหรับแต่ละคนคนละส่วนแต่ละวันคนคนนี้ออกไปเก็บซะ 7-8 ส่วนนั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญหานะคะซึ่งเสือตอบคำถามให้เราแล้วเสือตอบคำถามว่า ฆ่าเฉพาะเมื่อต้องการกิน กินเมื่อเฉพาะเวลาหิวแต่ปัญหาเมืองไทยเวลานี้ไม่เคยอยู่รอจนถึงหิว
หรือหิวตลอดเวลาคะ
กินอาหารไม่ใช่ค่ะอาหารแต่ละมื้อเนี่ยนะคะกินต่อเนื่องกันไปโดยไม่เคยปล่อยให้หิวเพราะฉะนั้นต้องหันไปชมเชยเพื่อนมุสลิมนะคะที่เขาให้มีเดือนรอมฎอนเพื่อให้ ชาวมุสลิมรู้จักความหิวอย่างแท้จริงเพื่อว่าจะได้เกิดเมตตาธรรมสำหรับคนที่หิวเพราะเขาไม่มีจะกินให้คนรวยก็รู้จักหิว เพื่อจะได้มีเมตตาธรรมต่อคนอื่นนะคะสรุปเล็กๆสั้นๆเลยค่ะว่าให้ถือปฏิบัติตามนิสัยของเสือก็คือเฉพาะตัวเฉพาะการไม่ต้องสะสมเพราะการสะสมของเรานั่นเองที่ทำให้เกิด การล่มสลายของเศรษฐกิจครั้งที่ผ่านมาใช่ไหมคะแต่ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งหรืออะไรก็ตามนะคะนั่นก็คือการสะสม เราสร้างตัวเลขที่หลอกคนว่าเราต้องการบ้านแต่จริงๆแล้วในการซื้อบ้านหลังที่2และหลังที่3เราซื้อเพื่อที่จะกักตุนเอาไว้ขายไม่ใช่ซื้อเพื่อที่จะอยู่นะคะนั่นเป็นปัจจัย แรกเริ่มของความเสื่อม ซึ่งนำมาซึ่งการเบียดเบียนกันทั้งโดยตรงและโดยอ้อมค่ะ
ค่ะก็ทำให้สันติภาพไม่มีวันเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะขอบพระคุณหลวงแม่ค่ะ คุณพ่อคะ
ก็อยากจะพูดในนาทีสุดท้ายนี้ว่า เราพูดถึงตัวช่วยและพูดถึงมนุษย์เสื่อมแล้วก็ธรรมชาติก็เสื่อม หรือระบบนิเวศเนี่ยไม่สมดุล ดังนั้นตัวช่วยก็คือว่าทุกศาสนาเรามาช่วยกันแก้ที่จุดเสื่อมคือจุดของจิตใจหรือจิตวิญญาณนั้น เมื่อแก้จุดนี้แล้วเนี่ยระบบนิเวศอาจจะดีขึ้นนะฮะเหมือนพระคัมภีร์ไบเบิลได้บอกว่าดูเถิดมนุษย์อยู่ที่เดียวกัน แล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อยู่ที่เดียวกันนี่หมายถึงว่าอยู่ในระบบ ของธรรมบัญญัติอยู่ในระบบของคำสอนอยู่ในระบบของพระเจ้านะในคริสตศาสนาพระผู้เป็นเจ้าให้อยู่ แล้วก็อยู่ กระทำสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ทำ พระคัมภีร์ได้บอกว่าถ้ามนุษย์อยู่ด้วยกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี่เปรียบเทียบเหมือนน้ำมันอันประเสริฐเมื่อพูดถึงน้ำมันพูดถึงการเจิมขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นการชโลมเป็นการอวยพระพรของพระเจ้า และพระคัมภีร์ได้เปรียบเทียบว่าเหมือนภูเขาสองลูกคือภูเขาเฮอร์โมนกับภูเขาซีโยน ภูเขาลูกหนึ่งเป็นภูเขาหัวโล้นไม่มีต้นไม้ใบหญ้าที่เขียวขจี เป็นภูเขาที่แห้งแล้งแต่ภูเขาอีกลูกหนึ่งเป็นภูเขาที่เขียวขจีเป็นภูเขาที่อุดมสมบูรณ์คล้ายๆเหมือนวัดสวนแก้วอะไรทำนองนี้นะฮะ <laughs> พระเจ้าทรงบังคับบัญชานะฮะน้ำค้างฝนอีกจากภูเขาอีกลูกหนึ่งมาตกลงบนภูเขาอีกลูกหนึ่ง นั่นหมายความว่าตัวช่วยตัวนี้คือกฎเหนือธรรมชาติคือกฎแห่งพระเจ้าที่จะเป็นตัวช่วยเมื่อเราแก้หรืออบรมหรือแก้ที่จิตวิญญาณแล้ว เมื่อมนุษย์อยู่ในที่พระเจ้าทรงให้อยู่หรือทำสิ่งที่พระเจ้าทรงให้ทำเนี่ยระบบนิเวศดีขึ้น พระเจ้าทรงบังคับบัญชาภูเขาที่หัวโล้นภูเขาที่แห้งแล้งเนี่ยไม่มีอะไรเนี่ย มีน้ำค้างมีฝนตกต้องตามฤดูกาล ดังนั้นระบบนิเวศก็ดีเนี่ย มนุษย์ทำให้เสื่อมเหมือนหลวงแม่ได้พูดเนี่ยแก้ที่มนุษย์ก่อน แล้วระบบนิเวศจะตามมาอันนี้สอดคล้องกันจริงๆขอบคุณมาก
กราบขอบพระคุณคุณพ่อค่ะ ปิดท้ายที่อาจารย์อนุชาค่ะ
ขอบคุณมากครับ ฟังแล้วมีความสุขนะความสุขในส่วนที่ว่ากำลังมองเห็นว่าโลกกำลังจะสันติ อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเข้าตัวนิดหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่ตัวเองเตรียมมานั้นเนี่ยได้รับการ confirm จากท่านผู้ อภิปรายหลายๆท่านเนี่ยนะครับ คือผมอยากจะสรุปอย่างนี้นะครับ ว่าเส้นทางสู่สันติเนี่ยมันในที่ผมเตรียมมานี่มีอยู่ 5 ข้อ ข้อที่ 1 คือปรับวัฒนธรรมและกระบวนการคิดที่มุ่งสู่สันติ นะครับ อันนี้ก็อาจจะมีท่าน เจ้าคุณก็ได้ ขยายความไม่ว่าจะในเชิงของพุทธของ คริสต์หรืออิสลามเนี่ยถ้าเราคิดในเส้นทางที่สู่สันติเนี่ยอันนี้คือเส้นทางที่เราจะมีสันตินะฮะอันที่สองก็คือลดความต้องการและผลประโยชน์ส่วนตัวให้น้อยลง นะครับทำตัวหรือปฏิบัติตนแบบพอเพียงนะครับผมคิดว่าท่าน ในหลวงนี่ท่านได้ให้แนวทางเราได้อย่างชัดเจนนะทุกวันนี้เราไม่พอเพียงเราถึงนำไปสู่การสะสมแย่งชิงกันนะครับอันที่สามก็คือก็ต้องคำนึงถึงความสมดุลของระบบไม่ว่าจะเป็นระบบนิเวศระบบสังคมนะฮะระบบอะไรต่างๆเนี่ยต้องมีความสมดุลกันนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นี่เราไม่มีความสมดุลกันตรงนี้อันที่สี่นะครับก็คือ มีกันชน นะฮะลดความขัดแย้งให้มากที่สุดนะฮะเพราะว่าเมื่อมนุษย์เรายังไม่สามารถที่จะลดในสิ่งที่บอกมา 2-3 ข้อได้อย่างทั้งหมดเนี่ย สร้างกันชนขึ้นมาเพื่อจะลดความขัดแย้งและอันสุดท้ายนะครับเมื่อมีความขัดแย้งต้องเกิด ทำให้เกิดกระบวนการแลกเปลี่ยนเจรจา อันสุดท้ายนี่ผมว่าสำคัญนะครับในเมืองภาษาไทยของเราเนี่ยเราพูดกันตลอดแต่เราไม่ค่อยใช้นะครับเรามีอยู่4คำที่ผมไปรวบรวมมาได้อารมณ์อร่วย นะครับยืดหยุ่น นะครับสมานฉันท์ แล้วก็ประนีประนอมนะครับเพิ่มอีกคำก็ได้ปรองดอง นะเราพูดคำนี้เราพูดกันมานานแต่เราทำไม่ได้นะครับในขณะเดียวกันนั้นเดี๋ยวนี้ฝรั่งเราเวลาเราพูดคำที่ของฝรั่งเนี่ยหลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกจะเอาไปปฏิบัตินะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หนีตรงนี้คือคำว่า win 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 solution เป็นสิ่งที่ตอนนี้นักธุรกิจนักอะไรต่างๆนี่พยายามมาใช้มากนะครับผมก็เลยไปค้นดูว่าฝรั่งเขาคิดยังไงมันต่างจากเราไหมนะฮะไม่ได้ต่างหรอกครับฝรั่งบอกว่าถ้าสมมุติการเจรจาต่อรองเพื่อเอาชนะเนี่ยเรามุ่งหวังที่จะชนะเรามองตัวเองเป็นตัวตั้งว่าเราต้องชนะเพราะฉะนั้นในกระบวนการเจรจานี้ต้องใช้กระบวนการกดดัน ให้มากที่สุดนะครับท่านจะยอมผมได้ถ้าไม่ยอมผมเผา นะครับขออนุญาตนะครับหรือถ้าคุณไม่ยอมฉันฉันจับขังนะครับนั่นคือกระบวนการที่เจรจาแล้วไม่มีทางสันติเพราะว่าใช้กระบวนการที่ กดดันเล่ห์กลนะฮะไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนะครับแต่ในกระบวนการวินวินเนี่ยเขาบอกว่ามองปัญหาต่างๆเป็นปัญหาเดียวกันนะครับมีเป้าหมายเดียวกันมีความร่วมมือให้ความสนใจที่เดียวกันนะครับแล้วก็เป้าหมายเหล่านี้ต้องใช้หลักเหตุและผลและสุดท้ายเราต้องชนะร่วมกัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเอาคำว่าวินวินที่ฝรั่งเขาพูดเนี่ยมาดูของไทยเราแล้วเนี่ยเรามีอยู่แล้วแต่เราไม่ค่อยใช้นะครับเรากำลังจะใช้ของฝรั่งก็ขออนุญาตเอาทั้งฝรั่งและไทยมารวมกันนะครับและเส้นทางสันตินี้ก็คงจะเกิดขึ้นได้นะครับ background จะเป็นศาสนาใดเชื้อชาติใดผมว่าพื้นฐานเดียวกันนะครับอยู่ที่กระบวนการที่จะเกิดขึ้นคือกระบวนการปรองดองมันต้องเกิดขึ้นจริงนะฮะไม่ใช่เกิดขึ้นบนพื้นฐานที่จะเอาชนะเอาเสียง นะครับทุกวันนี้เรามีนักโต้วาทีมากกว่านักเจรจานะท่านฮะทุกวันนี้มีคนหนึ่งพูดออกมาแล้ว มีช่องโหว่นิดนึงวันรุ่งขึ้นก็มีคนให้สัมภาษณ์ในลักษณะตอบโต้ไอ้คำพูดคำเดียวนะแต่เราเจรจาออกทีวีแล้วก็ไม่ประสบสำเร็จนะฮะเพราะว่าเรา โต้วาทีมากกว่าที่จะเจรจาครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ แทบไม่ต้องสรุปแล้วนะคะ เพราะว่าทั้งหมดมีครบถ้วนเลยค่ะ
เอางี้สรุปอย่างนี้ กระเช้านี่วันนี้แล้วแต่ให้ แต่คนหนึ่งอย่าเอาสองกระเช้านะ แล้วแต่ให้ถ้าให้มากมีรางวัลแถมอีก
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะแบ่งนะคะ แบ่งปันทุกอย่างในกระเช้านี้